ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะก๊อต
ร้อยห้าสิบครับ
เหรอ ซื้อเหรอซื้อป่ะ
วันนี้ร้อยห้าสิบคือน่าจะประมาณสี่ขีดตัวนี้
สี่ขีดรู้อีก รู้น้ำหนักอีก
แต่มันดำถึงฟุตเลยนะถึงฟุตเลยนะพี่
จับบ่อย
โอ้โห มันเหมือนในเนี่ย เหมือนในเนี่ยไอ้กิ้งก่าไอ้ที่ทะเลทรายอ่ะ
อะไรพี่
ตาหลับไปแหลกมาไอ้ตัว
ใช่เปล่าพี่
ไม่รู้อ่ะ
ถ้ามันวิ่งใส่พี่ผมวิ่งหนีกันนะ
อืม
ผมไม่ได้กลัวแต่ผมไม่ถูกกับมัน
ถ่ายก๊อตนะ เนี่ยเรามาก๊อตแต่ก็ทำไมหัวฟู <laughs> ฝนมันลงนะฝนมันลง
ลุยฝนมาเลยครับ
เออฝนมันลงอ่ะไอ้เจ๋งอ่ะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเจ๋งมาด้วย น้องน้องอะไรนะ
สวัสดีครับ ต่อยครับพี่
ฮะ
ต่อยพี่ ต่อยครับต่อยครับ
ต่อย ต่อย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 นะครับผมกับน้องก๊อตนะครับ
นี่คือเรามาล่าตุ๊กแก
อืม มาล่าตุ๊กแกนะครับ เออมาสำรวจสถานที่ก่อนนะครับ เอามาดูก่อนวันที่จะถ่ายทำนะครับ ที่ทางก๊อตกับทางพี่เอเขาจะไฟกันนะครับผมอืม
ไฟใช้คำว่าไฟเลยนะ
ก๊อตก๊อตก๊อตคิดว่ายังไงบ้าง คิดว่า
ก็ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสเจอกับพี่เอ๋อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมอืม
ในภารกิจเคยครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับผม
อืมอืม
แล้วน่าจะมีครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าต่อนะครับ
แล้วหลังจากเดินเดินดูแล้วเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ครับ สถานที่ได้เลยนะครับนะ เพราะว่าความเก่า ความร้างความรกนะครับ แล้วก็งู แล้วก็พวกอะไรต่อมีอะไรนะครับได้เลย
รู้สึกเมื่อกี้จะเจอหลายตัวด้วยครับ
สุดเลยใช่ครับแล้วเมื่อกี้ก็
ครับงูเยอะ
ครับงูเยอะมาก
เมื่อกี้ตอนที่ตอนที่พวกเราเดินมามาถึงกันใหม่ ๆ ก็ได้กลิ่นด้วยนะครับผม
อ๋อมีทักทายด้วย
โอ้โฮสุดเลยกลิ่นสุดมาก แต่ว่าเป็นกลิ่นตดของน้องเจ๋งนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ไอ้เจ
พี่ก็ไม่ได้ไม่น่าพูดเลยพี่
๋ง เอาฝากติดตามด้วย
ไม่น่าเลย
เอาฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะเอาอ่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ คืนนี้นะครับผมสองทุ่มใช่ไหมพี่เปิ้ล
อ่าสองทุ่มครับผมโอเค
สองทุ่มนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับผมรัวๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ